ถ้างั้นเรามาลองสักหนึ่งเพลงเลยดีกว่า รู้จักเพลงนี้ไหมอยากเจอ
อ๋อของ
อ่ะฟังนะ อยากจะเหลือเกินยิ่งคิดถึงเธอเท่าไร ยิ่งทำให้รู้สึก อ่ะเดี๋ยวจะเอาแค่ท่อนฮุกพูดให้มันชัดร้องให้มันชัดอ่ะอย่างเช่นเอาอย่างนี้ตรงๆไปก่อนนะ อยากเจอเหลือเกิน
อยากจะ เหลือเกิน คิดถึงเธอเท่าไร
อ่ะโอเคดีมากระวังนะคำว่าเธอมันเหมือนใช้คอใช่ไหมถ้าเหมือนเดิมเธอ เธอ เธอ โอเคแต่ว่าเธออย่าลืมนะ เธอ ลองดิ
เธอ
โอเคแต่เปลี่ยนเป็นให้เราอะจิ้มลงไปข้างล่างเธอ
เธอ
อ่ะเธอเท่าไร
เธอเท่าไร
โอเคดีมากดีมากคราวนี้แล้วท่อนต่อไปร้องได้ไหม ยิ่งทำให้รู้สึกว่าขาดเธอและทำให้ฉันทนแทบไม่ไหว
อยาก จะ เหลือเกินยิ่งคิดถึงเธอเท่าไร ยิ่งทำให้รู้สึกว่าขาดเธอแล้วทำให้จะทนแทบไม่ไหว
โอเคได้ได้ได้ว่าขาดเธอแล้วทำให้ฉันทน
อ๋อ
มันจะทำยังไงให้มันดูน่าสนใจถ้าเรานะยิ่งทำให้มันคำมันชัดอะแล้ว rhythm มันชัดอะมันจะดีมากอยากจะ เหลื
อ๋อ
อเกินนึกออกปะก็คือแบบว่า
รู้แล้วรู้แล้วเออเออรู้
คือแบบถ้าทำให้ rhythm มันตรงจังหวะหรือแค่ร้องเปล่าๆอะแล้วคนฟังอะมันรู้สึกถึงจังหวะได้อะนั่นแหละคือการร้องที่ดีอะสมมติถ้ามาเธออยากจะ เหลือเกินมันก็จับจุดไม่ได้ใช่ป่ะมันไม่สามารถส่งไปให้คนฟังอ่ะจะรู้สึกถึงจังหวะได้จะแบบจะโยกตามได้อ่ะอ่ะสมมติเดี๋ยวมาเธอร้องเพลงนี้ให้ฟังอยู่อย่างคนเหงาเหงา อยู่กับความเดียวดาย ถึงแม้ใครจะมองว่าทุกข์แต่ฉันกลับสุขใจ อยู่เพื่อคิดถึง เธอเห็นปะ เรารู้สึกได้ว่าเฮ้ยเนี่ยมันมีจังหวะอยู่เพื่อคิดถึง
อืม อืม
เธอเห็นปะ
เข้าใจเข้าใจละ
เห็นปะเออร้องเปล่าๆให้รู้สึกถึงริทึมแล้วก็จังหวะ
One two three อยาก จะ เหลือเกินยิ่งคิดถึงเธอเท่าไร ยิ่งทำ ให้รู้สึกว่าขาดเธอทำให้ฉันทนแทบไม่ไหว
ดีมาก ลองคำว่ายิ่งคิดถึงเธอเท่าไร ลองดิคิดใช่ไหมคิดแต่ทำให้มันกว้างคิดแต่ว่าคิดใส่สระแอเข้าไปหน่อย ใส่สระแอเข้าไปนิดนึงคิดถึงเธอ เออ
คิดถึงเธอ
เท่าไร โอเคยิ่งคิดถึงเธอเท่าไร
ยิ่งคิดถึงเธอเท่าไร
เยี่ยมอยากตัดได้นะอยากตัดเจอ เหลือ เงี้ยได้นะเออมันจะได้แบบช่วยทุ่นแรงคือจริงๆแล้วการร้องมันไม่ได้ยากขนาดนั้นแค่เราแบบละเอียดกับการแบ่งส่วนของมันแค่นั้นเองมันจะได้แบบไม่เปลืองแรงฟังก่อนนะอยาก จะ เหลือเกินตัดยิ่งคิดอย่างเงี้ยมา
อยากจะ เหลือเกินยิ่งคิดถึงเธอเท่าไร ยิ่งทำให้รู้สึกว่าขาดเธอทำให้ฉันทนแทบไม่ไหว แต่ ยิ่ง แน่ใจ ที่ทำให้ฉันหวั่นไหว ไม่ใช่ความเงียบงันแต่มันคือทุกครั้งที่คิดถึงเธอ
โอเคเลยดีมากดีมากรู้สึกสนุกกับมันไหมการร้องอะมาสเตอร์รู้สึกว่าเนี่ยแค่ร้องแค่เนี้ยแล้วไม่ต้องใส่เปียโนไม่ต้องมี
รู้สึก
band ไม่ต้องอะไรนะมาสเตอร์รู้สึกว่ามันได้ไปเล่นกับ rhythm ไปเล่นกับจังหวะไปเล่นกับเสียงอะไรเงี้ยเล่นกับคำมันทำให้เราแบบสนุกกับตัวเองอะคราวนี้มันท่อน pre-hook มันร้องว่า อยากรู้หรือเปล่า ว่าฉันรู้สึก เหงา เมื่อไร ก็ไม่ได้บ่อยครั้งมากไป แค่ตอนที่ไม่มีเธอ ต่อว่า
อยากจะ เหลือเกินยิ่งคิดถึงเธอเท่าไร ยิ่งทำให้รู้สึกว่าขาดเธอทำให้ฉันทนแทบไม่ไหว และ ยิ่ง แน่ใจ ยิ่งทำให้ฉันหวั่นไหว
วู้
ไม่ใช่ความเงียบงัน แต่มันคือทุกครั้งที่คิดถึงเธอ
เออโอเคดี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 